ดีทุกท่านครับวันนี้ช่วย Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเดินชม ป่า ที่มีการปลูกไม้สักแซมเข้าไป ความหมายก็คือว่า ป่าตรงนี้เป็นป่าดั้งเดิม ซึ่งเป็นป่า อาจจะเรียกได้ว่าเป็นป่ารกชัดก็ได้ก็คือมีไม้ ที่เป็นไม้ดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าได้มีการ มาปลูกไม้สักเพิ่มเข้าไปทีหลัง ซึ่งระยะเวลาของการปลูกไม้สักที่นี่ ก็อยู่ราวๆ10 กว่าปีได้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาเดินดูว่าการที่เรามีป่าอยู่แล้ว การที่เรามีต้นไม้ซึ่งอาจจะอยู่ในพื้นที่เดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะปลูกไม้อื่นๆเสริมเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้สักเนี่ย มันจะโตไหม ลำต้นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชม ซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลสำหรับหลายๆคนที่ตัดสินใจ ที่คิดจะปลูกต้นไม้เสริมเข้าไป ในกรณีที่มีป่าดั้งเดิมอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ6 ไร่ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยก็เป็น ชาวบ้านแต่ต่อมาเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนมือไปหลาย เจ้าของ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของก็อยู่ที่ในตัวเมือง ก็ได้ให้เอาต้นไม้ มาปลูกก็คือไม้สัก นี่ทุกท่านจะพบว่าไม้สักเนี่ยซึ่งเป็นไม้ ที่มีลำต้นตรงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไม้สัก ที่มีการ ปลูกเสริมมาทีหลัง ผสมไปกับต้น พันชาตินี่อันนี้พันชาตินี่ก็จะเป็นไม้ดั้งเดิม ซึ่ง มีมาอยู่คู่กับป่านี้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่า ก็จะมีการ เอาไม้สักเนี่ยไม้ที่มีลำต้นตรงเนี่ยก็คือมาปลูกเสริมเพิ่มเติมเข้าไป ไม้สักที่ปลูกที่นี่ ในป่าเนี้ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 300-400 ต้นได้การปลูกไม้สักเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนว ก็ปลูก เพิ่มปลูกเสริมเข้าไปทีหลัง ถ้าดูจาก ลักษณะ หรือลำต้นของ ไม้สักเนี่ย จะพบว่า แม้ว่าอายุจะ อยู่ราวๆประมาณ10 กว่าปีได้แต่ว่า ก็ไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่ นี่ทุกท่านจะเห็นว่าอันนี้คือ ไม้สักนะฮะ นี่ ไม้สักที่ปลูกเพิ่มเสริมเข้าไป ก็ลำต้นเนี่ย ถ้าดูแล้วน่าจะอยู่ ราวๆ ก็ใหญ่พอสมควร แต่ว่าถามว่าใหญ่มากไหมก็ใหญ่ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็จะมีบางต้นที่ลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเนี่ยต้นนี้ ก็ ถ้าสังเกตดูดีๆจะพบว่า ต้นสักสองต้นที่ใหญ่แล้วก็ลำต้นสูงสองต้นนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าแถวนี้ไม่มีไม้อื่นๆ ซึ่ง โต ควบคู่แข่งขันกัน ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่มีไม้ชนิดอื่นๆหงำนั่นเอง แต่ว่าถ้าสังเกตดูจากความสูงเนี่ย จะพบว่า ไม้สักทุกต้น โอ้มีลำต้นสูงมากนี่ชัดเจนมากก็คือ เติบโตสูง มากกว่าไม้ที่เป็น ไม้ดั้งเดิม นี่ หรือ ก็อาจจะมีความสูงเกือบเท่ากับไม้ดั้งเดิม ซึ่งไม้ดั้งเดิมที่นี่ที่มีลำต้นตรงเนี่ย ลำต้นเจริญเติบโตเนี่ยเท่าที่สังเกตเห็นก็จะมี ไม้ ต้นอลาง หรือต้นนนทรี เนี่ยก็จะมีแล้วก็ต้นเล็กๆที่ กำลังเจริญเติบโตเนี่ย ก็คือต้นพันชาติ เนี่ยไม้พันชาตินั่นเอง แต่ว่าไม้พันชาติจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นไม้ดั้งเดิมนอกเหนือจากนั้นก็จะมีไม้ ที่เห็น เจริญเติบโตเนี่ยก็จะมี ไม้สะเดา เนี่ยทางนี้ก็จะเห็นว่ามีการปลูกไม้สัก เยอะมาก อายุประมาณราวๆ เกือบ15 ปีได้ แต่ว่าการเจริญเติบโตลำต้นนี่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ว่าความสูงนี่โหนี่สูงชะลูดฮะ ความสูงนี่สูงได้ นี่อันนี้จะเยอะมาก เนี่ยก็จะมีการปลูกแซมแซมเข้าไป ดูความสูงของไม้สักเนี่ยสูงมากฮะ แต่ว่า ลำต้นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่โตมาก เนี่ยลำต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือไม่ค่อยโตมาก เท่ากับ เสา เอาไปทำเสาได้อยู่ ก็ เคยถาม ชาวบ้านอยู่ว่า ไม้สักที่นี่เนี่ยมีแก่นไหม เพราะว่าปลูกในป่าอายุประมาณ 15-16 ปีเนี่ย คือปลูกมานานแล้ว มันจะมีแก่นไหม ก็ได้รับคำตอบว่า เท่าที่สังเกต คือมันจะมีต้นสักเนี่ย ล้ม แล้วก็ชาวบ้านก็ บอกว่ามันมีแก่นอยู่ แก่นดีอยู่ ก็คือต้นสักเนี่ยมันมีแก่น แต่ว่า มันเป็นต้นที่ไม่ใหญ่ คือลำต้นจะไม่ใหญ่ นี่ฮะ ลำต้นก็จะอยู่ประมาณ เนี่ยบางต้นก็จะเท่ากับ ท่อนขาเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มาก เนี่ยสังเกตดูว่าจะไม่ค่อยใหญ่มากก็จะอยู่ประมาณเนี้ย แต่ว่า ถ้า เอาจาก ข้อมูลที่ชาวบ้านให้เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่า ต้นไม้หรือต้นสักที่เนี่ยมันมีแก่น คือแก่นมันมี สามารถเอาไปใช้ ทำงานได้เอาไปใช้งานได้แต่ว่า ต้นไม่ใหญ่แค่นั้นเองลำต้นจะไม่ใหญ่ ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งก็คือ มันมีร่มด้วย สองก็คือ ไม้เมื่อมันมีไม้ดั้งเดิมเนี่ย ธรรมชาติของไม้ดั้งเดิมเนี่ย จะเป็นไม้ที่ มีความคงทนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ดั้งเดิมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับไม้สัก ซึ่งไม่ใช่ไม้ท้องถิ่นเนี่ย ของที่นี่เนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าการต่อสู้หรือการ แข่งขันเนี่ยการเจริญเติบโตก็จะมีความแตกต่างกัน ก็จะมีต้นสักเยอะ ทางป่านี้ประมาณ6 ไร่นึงก็ปลูกเยอะ 400-500 ต้นเหมือนกัน นี่ฮะ เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีเพราะว่าหลายคน ถ้าคิดว่าจะเอาต้นสักมาปลูก เพิ่มปลูกเสริมเข้าไปในป่าดั้งเดิมเนี่ย ก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ เพราะว่าธรรมชาติของไม้สักเนี่ย คือมันจะชอบแดด ชอบที่มีแสง แต่ว่า ถ้า พื้นที่ไม่ค่อยมีแสงเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่แต่ว่า ก็คือ แสงเนี่ยก็จะแสงรำไร แต่ว่าต้นสักที่ปลูกที่นี่เนี่ยก็พยายามดีดตัวเองสูงเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเราดูจาก พื้นที่ด้านในหรือพื้นที่ด้านนอกจะเห็นว่ายอดต้นสักเนี่ย เจริญเติบโต สูง ท่วม หรือสูงพ้นไม้ดั้งเดิมแล้วนี่ฮะ จะสังเกตเห็นว่านี่คือไม้สัก นี่ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของขนาดลำต้นนี่ใหญ่ไหมไม่ใหญ่มาก แต่ถามว่า ดูความแข็งแรง ดูลักษณะของ ลำต้นเนี่ยดูเหมือนน่าจะมีแก่น เพราะว่าดูจากเปลือกแล้วนี่ดูเปลือกจะค่อนข้างที่จะแก่ นี่ฮะ โอ้ มาดูต้นนี้ฮะ ต้นนี้นี่ สังเกตเห็นได้เลยเพราะว่าเนี่ยเปลือก เนี่ยมันจะ ลอกออก แต่ด้านในเนี่ย คือไม่ตายนะฮะต้นนี้ แต่ว่า นี่ฮะสังเกตดู มันเหมือนมันมีแก่นทั้งต้นเลย ก็สรุป ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเรามาเดินดูแล้วนี่เรา พบว่าไม้สักที่ปลูกในป่า ที่มีไม้ดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ย ที่ปลูกผสมผสานกับไม้ดั้งเดิมเนี่ย คือ ต้นสักไม่โต คือลำต้นไม่โตมาก แต่ความสูง ลำต้นตรงเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องยอมรับ เลยว่าต้นสักเหล่านี้ลำต้นตรงสูงสวย ถ้าจะเอามา ทำเป็น เสานี่โหน่าจะกำลังเหมาะ คือลำต้นไม่โตมาก ลำต้น ขนาดพอเหมาะที่จะสามารถนำมาทำเป็นเสาได้ นี่ฮะ ลำต้นตรง ก็วันนี้ก็ทางช่อง ได้มีโอกาสนำข้อมูลมาฝากทุกท่าน เพื่อเป็นข้อมูล ให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าโอเคพื้นที่ของเราเนี่ย มันมีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะ เอาป่าดั้งเดิมออก ไม้ซึ่งเป็นไม้ท้องถิ่นเนี่ยก็อยากให้มันเจริญเติบโตไปด้วย ก็ อาจจะ คิดจะเอาไม้เศรษฐกิจมาปลูกเสริมเนี่ย ก็จะเอาไม้อะไรดี ก็คิดว่าวันนี้ น่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนแล้วว่าไม้สักเนี่ย พูดถึงความเหมาะก็อาจจะ ไม่เหมาะ 100% แต่ ถามว่าเจริญเติบโตดีไหมก็เจริญเติบโตดีแต่ว่า อาจจะไม่โต คือไม่โต แต่ว่าความสูงเนี่ยได้อยู่ แต่ว่า พูดถึงขนาด ของลำต้นเนี่ยไม่ใหญ่มากเนี่ย จะเห็นว่าเขามีการปลูกไม้สัก ผสมผสานลงไป ก็ต้นไม้ โดยเฉพาะต้นสักที่ปลูกที่นี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 400-500 ต้นได้ นี่ฮะเข้าไปด้านในจะพบชัดเจนมาก แต่ว่าที่นี่ต้นพันธุ์ชาตินี่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่โอ้เยอะมาก นี่ฮะ เนี่ยเข้าไปดู ภาพที่อยู่ด้านในนี่ว่าไม้สักเยอะมาก นี่นะฮะ เยอะจริง แต่ข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือว่าถ้าเอาไม้สักมาลงผสมผสานลงไปเนี่ยก็คือ เราก็ยังรักษา สภาพแวดล้อมของป่าดั้งเดิมได้ อันนี้คือข้อดี คือความอุดมสมบูรณ์ ของ พืชพันธุ์ต่างๆซึ่งเป็นพืชพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ย ก็ยัง ได้อยู่โอ้อันนี้เขาดักนะฮะ <laughs> มีดักด้วยน่าจะเป็นดักหนูไม่ดักหนูก็ดักนกนะฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่ถ้าฝั่งข้างนอกนี่จะเห็นว่า ก็เจริญเติบโตนะฝั่งข้างนอกนี่นะฮะ ฝั่งข้างนอกนี่เจริญเติบโตดี นี่ฮะ อันนี้คือฝั่งขอบนอก ฝั่งขอบนอกเนี่ย เท่าที่ดู เดินดูเดินสังเกตเนี่ย จะพบว่าต้นสักต้นนี้ น่าจะใหญ่สุดแล้วน่าจะใหญ่สุดแล้วประมาณครึ่งโอบได้ อันนี้ก็จะ ปลูกขอบนอก ซึ่งติดกับทาง หินลูกรัง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นนี้ จะได้รับแสงเต็มที่เพราะอยู่ด้านนอกเนี่ยอันนี้ก็จะโตเพราะนั้นเนี่ย ถ้า อายุประมาณ 15-16 ปีเนี่ยต้นสักต้นนี้น่าจะเป็นตัวแทนการเจริญเติบโตแล้วก็ เป็นตัวแทนของอายุไม้ 15 ปี คือความหมายคือว่าถ้ามันเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะประมาณนี้แต่ว่า ต้นสักที่ปลูกแถวด้านในเนี่ยปลูกผสมผสานด้านในเนี่ยก็จะไม่โตมากเนี่ยลำต้นก็จะอยู่ประมาณ ถ้าเราสังเกต ดูดีๆฮะ ต้นไม้ที่อยู่ด้านในก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนี่คือไม่โตมากเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถามว่ามีแก่นไหมมี สามารถเอาใช้ประโยชน์ได้แล้ว15 ปี เพราะว่าต้นไม้ที่ มีการเจริญเติบโตแข่งขันกับต้นอื่นๆเนี่ยจะสร้างแก่นไว แต่ว่า จะไม่โตแค่นั้นเอง ก็ ฝาก คลิปนี้เป็นข้อมูลสำหรับหลายๆคน ที่เก็บรวบรวมข้อมูล ว่าตัวเองมีป่าแล้วตัวเองจะปลูกอะไรดีแต่ก็อยากแนะนำครับเพราะว่าไม้มีหลายชนิดที่ ชอบร่มเงาเช่นไม้ตะเคียนเนี่ยก็ชอบนะฮะ พวกต้นจันอย่างเงี้ยก็ชอบนะฮะ ไม้จันไม้ตะเคียน พวกนี้จะเป็นไม้ที่ชอบ ร่มเงาก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้ ถึงแม้ว่าจะมีร่มเงา มีร่มบดบังขนาดไหน ต้นตะเคียน หรือต้นจันเนี่ยนะฮะก็เจริญเติบโตดี เพราะนั้นก็ลองดูครับว่าเราจะเลือกไม้ชนิดไหน มาปลูก เพราะว่าการที่เราเอา ป่าออกแล้วสร้างใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีป่าอยู่แล้วก็พยายามอนุรักษ์ป่าดั้งเดิมเอาไว้แต่ว่าต้องเลือกไม้ ชนิดที่สามารถเจริญเติบโตแข่งขัน กับไม้ชนิดอื่นๆได้หรืออาจจะเป็นไม้ท้องถิ่นดั้งเดิมเช่นไม้ประดู่ ไม้ตะเคียนแบบนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้เพราะไม้เหล่านี้เนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้ว ก็มีความแข็งแรง ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตแข่งขันกับไม้ดั้งเดิมได้โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจ หรือการนำไปใช้ประกอบเป็นข้อมูลในการสร้างป่า สร้างโลก ให้ร่มเย็นต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ